สรุปเราไม่ได้ช้ำใช่ไหม มุมหมด ยิ่งปวดหัวใจ สวัสดีเชียงใหม่ครับผม Welcome to เบิ้ลปทุมราชและปทุมราชแบนด์นะครับใครที่ยังไม่เข้าขยับเข้ามานะครับวันนี้เราขึ้นไวมากสี่ทุ่มเนื่องจากว่าเราจะรีบเล่นรีบลงไปดูแดงเดือดนะครับ โอ้โหเห็นลางแล้วกูขนลุกมาก ลืมบอกนะครับว่าที่ผมใส่แว่นตาผมไม่ได้อยากเท่นะผมตาอักเสบ ไม่ได้อยากให้มันแดง ตาแดงแดงจะไว้ใจได้นะ ก็เวลคัมนะครับนี่เป็นงานแรกเลยนะครับของงาน ฤดูหนาวสาวเชียงใหม่สวัสดีสาวเชียงใหม่ในเชียงใหม่ เชียงใหม่มีใครบ้าง อย่าบอกว่าพี่บอกว่าลงป่าเขามาหมด มีอาสามีอีสานปะปนบ้างไหมครับอีสาน โอเคโอเค คือมาได้ผัวที่นี่ ของดีครับ โอเคไปไปต่อครับผมให้น้องไปจ้า ย้อนที่เคยใส่เริ่มที่เคยความจริงฉันได้เป็นผู้หญิงนอกเมืองบ้านไกล ที่จะไอไปฟังแล้วมันยิ่งพังเริ่มหมดความหวังต้องมานั่งเสียใจ เจ็บให้อายอยู่อยากพอหามันบ่แน่นอนน้ำใจเปียกหมอนนอนฝันร้ายให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอายให้เหงาซึมเศร้าไปเพียงได้ไหม บ่ต้องสนใจปล่อยอายให้ตายลำพัง คอยหักคนไม่น้องดีๆเถอะนะดีกว่าเสียน้ำตากลับมาก็แล้วกัน จะขอประกันไม่ถึงวันที่ว่าให้น้ำตาเข้าตาไปขึ้นสวรรค์ เจ็บแทนสองใจที่ไปฝัน คนใหม่ให้โดนชะตาพาไปที่เศร้า ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคนใหม่ ปล่อยอายให้เหงาซึมเศร้าเพียงได้ไหม บ่ต้องสนใจปล่อยอายตายลำพัง ให้น้องไปสาไปหาคนที่คู่ควรไปแล้วอย่าหวนไปสาไปเอาคน ไหม ปล่อยอายให้เหงา เดียวเดียวเดียวไป บ่ต้องสนใจปล่อยอายไปน้ำ บ่แม่นขอไทยบ่ต้องการเสียใจ เอาคืนไปอันนี้บ่พอต้องตาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ตรงหน้ายาสิมาทำท่า บอกเคยหักเจ้าเลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแต่อยากพบกับเขาเข้าใจแน่ๆอยากอยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจ เอาของ ไป สุดท้ายเหลือแต่หอยกับรอยยิ้ม โอ้ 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 ไม่เป็นไรครับลูกหาไม่มีปัญหา ที่นี่มีสองสองบ้างไหมเอ่ย